ครับสวัสดีครับ ก็ถือเป็นเกียรติของ เอส ซี จี นะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนร่วมของเวทีในวันนี้ แล้วก็คิดว่าคงสามารถ contribute ให้กับทุกท่านในวันนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมคงจะมาต่อเนื่องจากดรกนิกาเนี่ยนะครับคงพูดในภาพของธุรกิจนะครับ ซึ่งจริงๆมันสอดคล้องกันโดยปริยายจาก concept ที่ดรกนิกาพูดเมื่อสักครู่นี้กับสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยนะครับก็หลักการเดียวกันนะครับ วันนี้หลักๆคงจะพูดว่าเรื่องของ green เนี่ยมันทำให้ธุรกิจเนี่ยนะครับ ประสบผลสำเร็จได้จริงหรือเปล่า นะครับก็คงจะมีสองสามเรื่องนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วถ้ามีเวลาก็คงจะเล่าให้ฟังว่ามันทำให้สำเร็จได้ยังไงบ้างนะครับ ก็ไปก่อนนะครับว่า เรื่อง green เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า ส่วนหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจประสบผลสำเร็จก็คือมันเป็นเรื่องของช่วยคำว่าเรื่องของ bottom line นี้ที่ผมเน้นตรงนี้ก็คือเรื่องของ ลดต้นทุนเป็นหลักถูกไหมครับเมื่อเราลดต้นทุนได้ปุ๊บเนี่ย bottom line ก็ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือยกมาบางส่วนที่ เอส ซี จี ได้ทำนะครับต้องยอมรับว่าในอุตสาหกรรมนะครับการผลิตของบ้านเราไม่ว่าเล็ก จิ๋วกลางใหญ่ยังไงก็แล้วแต่ทุกอุตสาหกรรมใช้ พลังงานหมด มากน้อยต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราไปแตะที่พลังงานเนี่ยนะครับไม่ว่าจะแตะด้วย มาตรการที่น้อยกลางมากยังไงก็แล้วแต่ได้มาทันทีเลยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ถ้าเราไปเดินดูโดยโดยคนที่มีความรู้เนี่ยนะครับในพื้นโรงงานต่างๆเนี่ยไม่ใช่เหรียญตกอยู่นะครับ เป็นแบงค์เนี่ยแบงค์ใหญ่ๆด้วยตกอยู่ตามพื้นเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราไปทำปุ๊บเนี่ยเราเก็บแบงค์ต่างๆเหล่านี้ได้ทันที สิ่งที่เราทำก็คือนะครับยกตัวอย่างง่ายๆก็คือเรื่องของพลังงานเรามีธุรกิจ หลักๆก็คือห้าธุรกิจถ้านับเนี่ยก็คือซีเมนต์ chemical กระดาษนะครับซีเมนต์นะครับแล้วก็ building material แล้วก็ ธุรกิจจัดจำหน่ายซึ่งรวมถึงโลจิสติกด้วยนะครับสิ่งที่เราทำต่างๆก็มีมากมายเช่นในธุรกิจโลจิสติกเนี่ยนะครับเราก็อาศัยฐานการผลิตฐานการขนส่งของ เอส ซี จี เองเนี่ยที่มีกำลังกำลังการขนส่งมากพอเนี่ยนะครับไปทำให้กับลูกค้าข้างนอก ด้วย โหมดต่างๆที่มีอยู่ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยทำให้เราสามารถในการบริหารจัดการการขนส่งที่เป็นสองขาได้สองทางคือขาไปก็มีสินค้าไปขากลับก็มีสินค้ากลับนะครับอันนี้เป็นการลดต้นทุนให้กับทั้ง การใช้พลังงานแล้วก็เรื่องของลูกค้าได้ด้วยนะครับลูกค้าก็ได้ราคาที่ถูกลงนะครับหรือแม้กระทั่งในการที่เราจะมีจุดกระจายสินค้าเนี่ยตามหัวเมืองต่างๆแทนที่จะขนโดยตรงเนี่ยนะครับเราขนโดยรถใหญ่ นะครับไปแล้วก็ไปใช้รถเล็กในการทอยก็จะเซฟกว่าหรือการเปลี่ยนโหมดในการขนส่งเป็นทางเรือทางรถไฟให้มากขึ้นโดยเราเน้นทางเรือนะครับอันนี้เป็นต้นนะครับ ในแง่อุตสาหกรรมเองเนี่ยนะครับก็มีทำหลายอย่างนะครับที่สำคัญก็คือเช่น ในโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปเนี่ยก็จะมี เราพูดกันถึงเรื่องของการใช้พลังงานเปลี่ยนเป็นความร้อน แล้วพลังงานความร้อนเนี่ยมันก็จะปล่อยออกเนี่ยนะครับเหลือเป็นสู่อากาศหลังจากที่บำบัดเรื่องของ emission ต่างๆแล้วมากมายซึ่งพลังงานความร้อนตรงนี้สามารถนำกลับมาใช้ นะครับเป็นประโยชน์ได้เยอะเลยอย่างของเราเป็นต้นนะครับมีในแง่ของโรงงานผลิตซีเมนต์เนี่ยเรามีพลังงานความร้อนที่ปล่อยออกไปเนี่ยอุณหภูมิสูงถึงประมาณสามร้อยองศา ก็นำกลับมาผ่านระบบนะครับไปไปผ่านตัว turbine ไปปั่นไฟนะครับทำให้สามารถเราผลิตไฟใช้เองได้ ธุรกิจกระดาษก็เหมือนกันทุกธุรกิจจะทำแบบนี้หมดณวันนี้เนี่ยในธุรกิจของ เอส ซี จี ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราใช้ไฟเนี่ยนะครับเราสามารถผลิตได้เองเนี่ยประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากกระบวนการทำงานตรงนี้นะครับซึ่งมันก็ลด เรื่องของคาร์บอนไปได้เยอะเลยนะครับปีปีหนึ่งลดคาร์บอนไปได้ถึง ถ้าพูดเป็นให้เข้าใจง่ายๆก็คือหนึ่งล้านไร่ป่าล้านไร่ต่อปีนะครับ หรือเรื่องของการใช้พลังงานทดชดเชยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ biomass ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุเหลือใช้จากอุตสาหกรรมต่างๆพวกนี้เราก็มาแปลงแต่ขณะเดียวกันมันแปลงโดยตรงเนี่ยมันทำไม่ได้มันต้องใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยบางเช่นในเรื่องของ gasifier เพื่อทำให้สามารถใช้ปริมาณได้มากขึ้นนะครับณปัจจุบันนี้เราใช้ พลังงานที่เรียกว่าเป็นพลังงานทดแทนเนี่ยนะครับขึ้นมาถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมดที่เราใช้อันนี้ก็คือ saving ชัดๆนะครับที่เห็นเห็นเลยนะครับ การลงทุนในเรื่องของพลังงานเนี่ย ถ้าเรานับปกติใน เอส ซี จี เราจะวางแผนกันระยะปานกลางคือห้าปี ถ้า average แล้วเนี่ยนะครับในช่วงห้าปีวนไปวนลูปไปเรื่อยๆเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยเราลงทุนประมาณสัก สองพัน นะครับถึง สามพัน ล้านบาท ว่าในห้าปีก็ตกประมาณสักเนี่ยหมื่น หมื่นห้าพันล้านถึง สองหมื่น ล้านเนี่ยนะครับมันพิสูจได้ชัดเจนว่าโครงการพวกนี้ มัน ประหยัดได้ saving จากโครงการพวกนี้ ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือพูดง่ายๆว่า return สาม สามปีครึ่ง ดีกว่าการทำโปรเจกต์ทั่วๆไปเลยนะครับเพราะว่ามันอย่างที่ผมบอกคือเราเก็บเงินที่มันร่วงอยู่เยอะแยะได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำจะมีสองส่วนก็คือส่วนแรกก็คือเป็นเรื่องของการใช้พลังงาน ทดแทนกับส่วนที่สองก็คือเป็นเรื่องของ efficiency เรื่องของเทคโนโลยีนะครับมันจะเห็นว่าทั้งสองส่วนเนี่ยก็คือส่วนที่ลงทุนไปเพื่อทำให้เกิด efficiency แล้วก็ใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่ลดลงด้วยนะครับ ถ้าไม่ใช่พลังงานเป็นเรื่องของ specific ของแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับของเราเช่นผมยกตัวอย่างมาเช่นธุรกิจกระดาษเนี่ยนะครับ แล้ววัตถุดิบก็คือปกติถ้าไม่คิดอะไรเลยคือใช้เยื่อเยื่อซึ่งมาจากป่าป่าปลูกนะครับหรือซื้อมาจากต่างประเทศนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราพยายามทำก็คือเราใช้ กระดาษที่ใช้แล้วเนี่ยนะครับมาผ่าน process การ treatment นะครับแล้วกลับมาเป็นเยื่ออีกนะครับมันจะเห็นว่า ratio ในการใช้เนี่ยขึ้นมาถึงเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็จะเพิ่มแต่มันจะมีจุด characteristic ของตัว pulp ตัวกระดาษส่วนหนึ่งที่มันต้องรับความแข็งแรงเพราะฉะนั้นยังไงมันต้องใช้เยื่อใหม่เสริมเข้าไปเป็นบางส่วนด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ให้เห็นนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องน้ำนะครับ ในธุรกิจเราก็ใช้น้ำเยอะอุตสาหกรรมเราใช้น้ำเยอะมัน process ที่เราดูก็คือว่าเรื่องลดลดการใช้เนี่ยเป็นเรื่อง routine ที่ทำอยู่แล้วแต่ประเด็นก็คือว่า เมื่อน้ำใช้แล้วออกมาเป็นน้ำทิ้งทำอย่างไรถึงจะเอาน้ำทิ้งเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ได้อีกนะครับมันถือเป็นการบำบัดในตัวมันก็จะมีกระบวนการ process ใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยมากมายนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีที่ available แล้วในตลาดเนี่ยเยอะมากนะครับตรงนี้เอาเข้ามาช่วยได้เลย หรือแม้กระทั่งอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นอาจจะเป็นจุดเด่นของ เอส ซี จี ที่เรามีอุตสาหกรรมหลากหลาย เช่นน้ำทิ้งจากอุตสาหกรรม chemical เนี่ยนะครับซึ่งซึ่งจะมีเรื่องของเช่นเป็นพวกเอ่อเอ่อ spent caustic ที่มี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 เอ่อ มีอะไรมีมีซอลอยู่เนี่ยนะครับสามารถเอามาปรับซึ่งเดิมตัวเนี้ย chemical มีน้ำทิ้งออกมาเยอะมากแล้วต้องเอาไปทรีทเมนต์เสียค่าทรีทเมนต์แต่เราก็พบว่าการเอาน้ำทิ้งตัวนี้มาผ่านกระบวนการบางส่วนนะครับมันคุณสมบัติมันจะเป็นเหมือนโซดาไฟ เราสามารถเอาไปใช้ฟอกเยื่อ ในธุรกิจกระดาษได้มันทุกวันนี้ก็คือเราลงทุนตรงนี้แต่ว่ากลายเป็นวัตถุดิบของอีก process หนึ่งของอีกธุรกิจหนึ่งนะครับโดยไม่ต้องกำจัดเลยอย่างนี้เป็นต้น นะครับ อันนี้เมื่อสักครู่นี้ผมมองถึงลด bottom line แล้วนะครับเพิ่ม bottom line โดยเก็บเงินเก็บทองที่มันร่วงอยู่นะครับอันนี้มาดูว่า Green เนี่ยมาสร้าง รายได้ใหม่ให้กับธุรกิจก็ได้นะครับ หลายท่านคงเคยเห็นโฆษณาของเราแล้วนะครับเรามีสินค้าออกไปสองตัวแต่ตัวที่เราโฆษณาออกไปเยอะๆก็คือพยายามจูงใจให้ผู้บริโภคหันมาใช้เรื่องนี้ก็คือ เอส ซี จี Eco Value นะครับก็คือสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หมายความว่าอะไรหมายความว่าสินค้า เมื่อเทียบ กับสินค้าทั่วๆไปที่มีขายในท้องตลาดแล้วเนี่ย คุณสมบัติที่เหมือนกันไม่ได้ต่างจากเดิมแต่ตัวมันเองเนี่ยนะครับเมื่อใช้งานแล้วเนี่ยสามารถ ทำให้ มีผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยลดลง นะครับหรือมีประโยชน์ต่อผู้ใช้งานในแง่ของการใช้ resource ต่างๆที่เป็นเงินที่ต้องเสียเนี่ยลดลงนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำแล้วก็เราจริงๆก็สอดคล้องกับทางฉลากเขียวแต่เผอิญว่าฉลากเขียวคำถามคือทำไม เอส ซี จี ไม่ใช่ฉลากเขียวฉลากเขียวนี่มันเป็น มาตรการมาตรฐานหนึ่งของ ไอ เอส โอ นะครับที่เป็นเรื่องของการให้บุคคลที่สามมารับรองแต่เนื่องจากเราดูแล้วเนี่ยมีข้อจำกัด ที่เราไม่สามารถใช้กับผลิตภัณฑ์ของเราได้ทั้งหมดหมายความว่าทางฉลากเขียวเองเนี่ยก็ จะออกผลิตภัณฑ์แต่ละเรื่องเนี่ยก็ต้องดูตลาดดูแรงต่างซึ่งเราผลักดันสินค้าเราไม่ได้เราก็เลยออกเป็นมาตรการในแง่ที่ว่ารับรองตัวเองซึ่งรับรองตัวเองก็คือมันต้องมีความ มาตรฐานของตัวเองที่สามารถตรวจสอบได้นะครับอันนี้ก็คือเราใช้วิธีตรงนี้นะครับก็ ผลจากตรงนี้ที่อันนี้ก็จะเห็นต่างๆที่เราทำแคตตากรีว่ามีอะไรบ้างที่มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประเด็นของสินค้าพวกนี้ก็คือสิ่งที่เราตั้ง criteria ก็คืออันที่หนึ่งเมื่อเทียบกับสินค้าเดิมๆที่เป็นอยู่ คุณสมบัติการใช้งาน ไม่เปลี่ยนแปลง อันที่สองสำคัญก็คือสอดคล้องกับที่ดร.กนิกาพูดเมื่อสักครู่นี้คือว่า ราคาเท่าเดิมไม่ได้สูงขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เราจะ ให้ผู้บริโภคเนี่ยครับเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแล้วเรา ทำให้ราคาสูงขึ้นเนี่ยนะครับ ผลประโยชน์ที่มันเกิดจากพวกนี้บางทีมันมองด้วยตัวเม็ดเงินที่จ่ายวันนี้เนี่ย ไม่ได้ มันต้องมองถึงเรื่องของอายุการใช้งานเรื่องของประโยชน์หลายๆส่วนแต่ว่า เวลาคนจ่ายเงินเนี่ยจะคิดถึงเวลานี้ถูกไหมครับณเงินในกระเป๋าที่เขามีอยู่เราเข้าใจตรงนี้เพราะฉะนั้นคิดว่าในช่วงแรกเนี่ยทุกอย่างต้องเหมือนเดิมทุกอย่างเพียงแต่เพิ่ม คุณสมบัติในความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมขึ้นมา ปีที่แล้วณปีที่แล้วยอดขาย เอส ซี จี ประมาณสักกลมๆก็คือ สี่แสนสองหมื่น ล้านนะครับปีที่แล้วในยอดขายของ เอส ซี จี Eco Value เราขึ้นมาถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ณ ครึ่งปีแรกของปีนี้จาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นตัวพิสูจได้ชัดเจนว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ โดยตรงกับธุรกิจโดยตรงนะครับ ส่วนที่สามกำลังจะบอกว่า ส่วนที่หนึ่ง เก็บกวาดเงินส่วนที่สองสร้างรายได้ใหม่ส่วนที่สามก็คือเป็นส่วนที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยเวลาไปที่ไหนแล้วเนี่ยจะไปตั้งอยู่ที่ไหนเนี่ยครับชุมชน จูงเข้าไปเลยบอกว่ารีบมาตั้งเลยนะครับอันนี้คือส่วนสำคัญนะครับเราไม่ได้สนใจว่าใบอนุญาตรัฐเนี่ยจะให้หรือไม่ให้ตรงนั้นทุกทุกคนต้องมีอยู่แล้วแต่สำคัญคือชุมชนอ้าแขนรับเราอย่างไงบ้างนะครับก็มีหลายๆเรื่องเช่นเรื่องของอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะผลิตเรื่องของเอ่อ ของของเสียออกมาโดยปกติของเสียเนี่ยที่เราจัดการกันก็คือเราเอาไปเผา หรือไปฝังกลบซึ่งถูกต้องตามกฎหมาย แต่เราก็มาคิดว่าการที่เอาของเสียอุตสาหกรรมเนี่ยไปฝังกลบเนี่ยนะครับถึงแม้ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่ามันใช้เวลานานมากที่เราต้องไปดูแลรักษามันเพราะว่ามันเกิดการ ferment เกิดไอ้ leakage เกิดอะไรต่างๆมากมาย ขณะเดียวกันคำถามคือว่า เรา จะถึง เก้าพัน ล้านคนของโลกเนี่ยในปี สองพันห้าสิบ ถูกไหมฮะคนจะเป็นประชาคมเมืองมากขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ ที่ผลิตอาหารมันก็น้อยลงเพราะฉะนั้นนี่ที่ดินเนี่ยจะมีประโยชน์มากกว่าที่การที่จะเอาพวกนี้ไปฝัง นะครับเมื่อเราคิดว่าเราก็มีนโยบายว่างั้นเรา zero waste to landfill คือไม่เอาไปฝังเลย พอไม่เอาไปฝังเลยปุ๊บสิ่งที่ต้องกลับมาในองค์กรก็คือว่าต้องหาทางลดให้มากที่สุด แล้วพอลดส่วนที่เหลือแล้วไม่ไปฝังก็คือว่าทำยังไงถึงจะเอาเทคโนโลยีเข้ามาจับเพื่อแปลงจากไอ้ตัวของเสียเนี่ยกลับไปใช้งานในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ซึ่งเรื่องพวกนี้ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย นะครับ จริงๆ target ตรงนี้เราตั้งไว้เมื่อปีที่แล้วจะเป็นศูนย์หมด แต่ก็ต้องสารภาพว่าไม่สำเร็จนะครับสิ่งที่เราทำได้เมื่อปีแล้วคือขยะที่เรียกว่าเป็นขยะอันตรายของเสียอันตรายเนี่ยเราเหลือ จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของเสียที่ไม่อันตรายเนี่ยนะครับเราเหลืออยู่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ความพยายามต่อไปนะครับอันนี้คือเทคโนโลยีทั้งนั้นที่เรา ต้องพัฒนาขึ้นมาใช้เรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี ใช้เรื่องของ Engineering เข้ามาช่วยตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ ช่วยในเรื่องของ ธรรมชาติและชุมชนก็คือธุรกิจกระดาษถึงแม้เราจะปลูกป่าก็จริงเราไม่ได้ไปตัดไม้ธรรมชาติแต่ว่าการปลูกป่าตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องดูก็คือในมาตรฐานโลกก็คือเราเรียกว่า เอฟ เอส ซี ก็คือ Forestry Stewardship Council จะเป็นองค์กรที่กำหนดมาตรฐานในการ ทำเรื่องของเยื่อหรือไม้สำหรับธุรกิจกระดาษ ก็คือคุณปลูกป่าก็ได้แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องกันพื้นที่การปลูกป่าของคุณเนี่ยอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นป่าชุมชน คำหมายเพื่อป่าชุมชนก็คือว่าป่านั้นเนี่ยต้องฟื้นคืนเอา พืชธรรมชาติสัตว์ธรรมชาติในชุมในในท้องถิ่นเนี่ยกลับคืนมาขณะเดียวกันพื้นป่าตรงนี้เนี่ยต้องเป็นพื้นป่าที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนที่อยู่ได้ด้วยตนเองนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่เราทำตรงนี้อยู่นะครับก็มีจำนวนเยอะพอสมควรที่เราที่เราพัฒนาตรงนี้ไปนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นกฎหมายแต่เราเห็นว่ามันเป็น practice ที่ดีก็เลยเอา adopt ตรงนี้กลับมาใช้นะครับหรือเรื่องในการผลิตซีเมนต์เนี่ยเราต้องใช้หินปูนจากภูเขานะครับ ก็ใช้เยอะนะครับจากเดิมเนี่ยเราก็บอกว่าเราก็ทำแบบ traditional ก็คือก็ระเบิด ภูเขามาเรื่อยๆพอระเบิดเสร็จปุ๊บก็ทำเรื่องกันฝุ่นกันเสียงแรงต่างแต่เราก็มองว่านั่นคือ ทรัพยากรธรรมชาติเรื่อง biodiversity มันหายไปเพราะฉะนั้นเราก็พัฒนาวิธีการทำเหมืองใหม่ซึ่งเป็นการพัฒนาที่เกิดขึ้นเป็นแห่งแรกของของโลกแล้วก็ธุรกิจซีเมนต์หลายๆที่ก็เอาไปปรับใช้ก็คือพูดง่ายให้เข้าใจง่ายคือว่าเรามองเห็นภูเขาใช่ไหมครับ แทนที่เดิมเนี่ย เวลาสุดท้ายแล้วภูเขาหายไปเลยแต่อันใหม่คือเราเจาะเป็นปล่องลงมา เพราะนั้นก็คือถ้ามองจากพื้นดินลงไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นเป็นรูปภูเขาเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าตรงที่เจาะเนี่ยระหว่างทำไปแล้วเขาพัฒนาเป็นขั้นบันไดแล้วก็ปลูกป่าทำโดยใช้พืชธรรมชาติเพราะนั้นเรื่อง biodiversity พวกนี้ก็กลับมาเรามีการจ้างนักวิชาการทางมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องมาวัด เรื่องของพื้นฐาน biodiversity ว่ามีพืชอะไรอยู่ ดั้งเดิมมีสัตว์อะไรอยู่ แล้วทำไปแล้วเนี่ยพืชสัตว์พวกนี้จะกลับมาไหมจะมีเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ซึ่งตัวเลข indicator มันมันวัดได้ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพอีกอันหนึ่งที่ที่เราทำนะครับ ก็จากที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้ ก็บอกได้ว่า มีคนก็มานั่งดูเรานะครับ ก็คือมีหน่วยงานหนึ่งที่เรียกว่าเป็น Dow Jones Sustainability Index เป็น Index ที่ประเมินบริษัทต่างๆเนี่ยในแง่ของการดำเนินการธุรกิจอย่างยั่งยืนนะครับ แล้วเขาก็ให้เรตติ้งซึ่ง index ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ใครๆก็ สมัครเข้าไปได้ เขาประเมินก่อนพอผ่านเกณฑ์เบื้องต้นเขาถึงเชิญให้เข้าไปส่งรายละเอียดเข้าไปประเมินอีกทีหนึ่งนะครับ ก็หลังจากเราเข้าไปเป็นสมาชิกอยู่ตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะครับ ก็สุดท้ายเราไต่ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงเราเป็นที่หนึ่งของโลกนะครับ ในกลุ่มของ อุตสาหกรรมที่เป็นวัสดุก่อสร้างมา สาม ปีติดต่อกันปีนี้เพิ่งประกาศไปเมื่อ สิบสอง กันยาที่ผ่านมานี้เองนะครับก็ก็ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจอันหนึ่งของ เรียกได้ว่าเป็น น่าจะเป็น บริษัทเดียวในไม่ใช่ในประเทศไทยนะ ถ้าเรียกกลุ่มก็คือในโลกใน Third World ที่เข้าไปแข่งกับบริษัทที่เขาพัฒนาแล้วนะครับ มันจากจากความสำเร็จตรงนี้เราคิดว่า ถ้าเราภูมิใจอยู่แค่ตัวเองมันก็ได้แค่นี้นะครับเพราะฉะนั้น Impact ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันมันมีความสามารถที่จะไปได้มากกว่านี้ โดยอาศัยสิ่งที่ proof แล้วว่าทำให้ธุรกิจสำเร็จตรงนี้เกิดขึ้น เราก็เลยมีโมเดลว่าเราจะขยายสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับ ไปให้ครบแขนขาของเราก็คือตาม supply chain ทั้งต้นน้ำและก็ปลายน้ำด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานอีก กระบุงเบ้อเร่อเลยที่เราจะต้องทำต่อนะครับ เพราะว่าเรามีซัพพลายเออร์อยู่กว่า เก้าพัน ราย ซึ่งสิ่งที่เราคาดหวังก็คือว่าซัพพลายเออร์ทุกรายเนี่ย จะต้องทำ เหมือนที่ เอส ซี จี ทำโดยที่เราจะต้องเข้าไปช่วย เพราะว่าต้องยอมรับว่า capacity ในการทำต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เราเข้าไป support ทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นในภาพทั้งหมดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่า กลับไปสู่โหมดที่ว่าทุกอย่างที่เราซื้อเนี่ย มันไม่ต้องพูดกันแล้วว่าเป็น Green Procurement หรือเปล่า มันเป็น Eco เป็น เอส ดี เป็น Green ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเราจะทำตรงนี้นะครับ ผมคงแค่นี้ยังได้นะครับ โอเค คิดว่าจะไว้ part หลังจะกินเวลา ก็ถามว่าที่ทำทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทุกคนทำได้ไหมทุกคนทำได้ นะครับ ไม่มีใครทำไม่ได้เลย แต่ถามว่า แก่นหรือเคล็ดลับที่มันทำได้คืออะไร มันต้องอาศัย element บางส่วนที่ช่วยผลักดันตรงนี้นะครับ กำลังจะให้เห็นตรงนี้นะครับว่า สิ่งที่เราทำมาปีนี้เราเป็นปีที่ร้อยนะครับ เราทำมานานสะสมมานานเนี่ยนะครับ แล้วก็มารวบรวมนั่งสังเคราะห์กันดูภายในองค์การภายในองค์กรว่าเอ๊ะเรามีอะไรบ้างที่จะเป็น lesson learn ได้บ้างเนี่ยนะครับ ก็พบว่าจากรูปนี้เนี่ยนะครับ องค์ประกอบที่ทำให้ success ได้เนี่ยนะครับ มันมีอยู่ตามตามบ้านหลังนี้ คือข้างในนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ การพัฒนาอย่างยั่งยืนที่เราใช้อยู่นะครับโมเดลของเราก็คือดูทั้งสามเรื่องนะครับให้มันสอดคล้องกันไปด้วยกันนะครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือทั้งหมดเนี่ยกำกับ ในจิตใจของทุกคนเรื่องของ governance นะครับทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องออกมาจากแนวคิดว่า governance ตรงนี้เพราะสิ่งที่เป็นพื้นฐานก็คือเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรนะครับเรื่องของ leadership แล้วก็การมี commitment ที่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้ประสบผลสำเร็จนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นว่าเรื่องของตัว วัฒนธรรมองค์กรเราอันนี้เรามีมาตลอดนะครับเรื่องหลายท่านคงอาจจะคุ้นเรื่องของอุดมการณ์สี่ตั้งมั่นในความเป็นธรรมมุ่งมั่นในความเป็นเลิศเชื่อมั่นในคุณค่าของคนแล้วก็ถือมั่นในความรับผิดชอบของของสังคมนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ มันไม่ได้เกิดขึ้น เมื่อ Little ขึ้นมาแต่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ day one ที่พี่ๆเขาทำธุรกิจตั้งแต่ พระเจ้าอยู่หัวรหกตั้งบริษัทขึ้นมามันมันถ่ายทอดแบบ ด้วยการปฏิบัติกันมาตลอดนะครับเพียงแต่ว่า challenge มันก็คือตอนนี้คนเรามากขึ้นนะครับจากมีเพียง หกเจ็ดร้อยคนเนี่ยปัจจุบันกลายเป็น ห้าหมื่น คนแล้วก็ new generation มากขึ้นทำอย่างไรถึงจะส่งผ่าน ดี เอ็น เอ ตรงนี้ เข้าไปสู่คนรุ่นใหม่ซึ่ง วัฒนธรรมการดำเนินชีวิตเขาอีกรูปแบบหนึ่งให้ได้ตรงนั้นคือสิ่งที่เป็น challenge นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ leadership ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้แสดงอยากจะเห็นอยากจะเล่าว่า vision หรือวิสัยทัศน์ของ เอส ซี จี เป็นอะไร แต่สิ่งที่ผมจะบอกในนี้คือกำลังบอกว่าเรา พูดไว้ชัดเจนนะครับในวิสัยทัศน์ของเราว่า ภายในปี สองพันสิบห้า เนี่ยนะครับ อันหนึ่งของท่อนก็คือนอกจากการเป็นองค์กรที่น่าร่วมงานด้วยในเรื่องของเอ่อการมีนวัตกรรมแล้วเนี่ยนะครับเราจะเป็นต้นแบบ ของธุรกิจในเรื่องของบรรษัทภิบาลแล้วก็การพัฒนาอย่างยั่งยืนสิ่งที่กำลังจะบอกคือว่า เราทำเรื่องพวกนี้อยู่ในธุรกิจ เราไม่ได้ทำเรื่องพวกนี้เป็น sideline หรือเป็นอะไรที่ขนานกันไปอีกเส้นหนึ่งเพราะฉะนั้นมันพูดตั้งแต่อยู่ใน vision เลยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจแล้วก็เป็นส่วนที่เรา ต้องเอากลับไปทำ แผนระยะปานกลางหรือ medium term ของธุรกิจด้วยร่วมกับของธุรกิจด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนอกจากมีวิสัยทัศน์ที่เรื่องนี้เป็นส่วนของธุรกิจแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังจำเป็นจะต้องมาย้ำถึงความเข้าใจนะครับ กรรมการผู้จัดการใหญ่เองเนี่ยมีโอกาสในแต่ละไตรมาสเนี่ยก็พบ ระดับ ผู้บริหารระดับสูงขอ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 ง เอส ซี จี เนี่ยครับทุกไตรมาสเพื่ออัปเดตเรื่องของสถานการณ์เรื่องของผลประกอบการอะไรต่างๆและในทุกครั้งในเวทีนี้ก็จะมีเรื่องพวกนี้เข้าไป พูดคุยกันด้วยนะครับเราทำทุกกลุ่มนะครับทั้งกลุ่มที่ คนที่จะเติบโตขึ้นไปเป็นผู้นำในอนาคตก็ต้องกลับมาเข้าโครงการที่จะ ฝึก มาเรียนมาปฏิบัติเรื่องพวกนี้รวมถึงเด็กใหม่ๆที่เข้ามาด้วยนะครับก็ต้องผ่านโครงการเรื่องพวกนี้ นะครับ อันนี้เป็นภาพให้เห็นว่านอกจากตรงวิสัยทัศน์เรื่องของ leadership แล้ว โครงสร้างต่างๆก็มี commitment ที่ชัดเจนนะครับ มีตั้งแต่กรรมการบอร์ดที่มาดูเรื่องนี้จนถึงเรื่องของ operation ในแต่ละ issue ที่สำคัญสำคัญ นะครับ ในภาพของความชัดเจนก็มีทั้งเรื่องของคู่มือต่างๆ ในเรื่องต่างๆ ที่ทุกคน มั่นใจว่า ใช้มาตรฐานเดียวกัน นะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญว่าคุยกันในเรื่องเดียวกันทำในเรื่องเดียวกันอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับ กับเรื่องของที่เราต้องสื่อสารออกไปข้างนอกนะครับ ก็อันนี้เป็นภาพรวมที่อยากจะมาแชร์ให้ฟัง ก็เป็นสิ่งที่ทาง เอส ซี จี ได้ทำแล้วก็ต้องเรียนว่าไม่ใช่ธุรกิจใหญ่เท่านั้นที่ทำได้ ยิ่งธุรกิจเล็ก ยิ่งเล็กเท่าไหร่ยิ่งทำง่าย เพราะว่าคนไม่เยอะไม่ซับไม่ไม่ซับซ้อนนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ